ปุยเมฆผู้ทำฝนหาย บนท้องฟ้าสีครามอันสดใส มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าครามวิส ที่นี่คือบ้านของเหล่าก้อนเมฆหลากหลายสีสัน มีทั้งเมฆชมพูบานเย็น และเมฆสีทองยามเช้า ตัวเอกของเรื่องนี้ก็คือ ปุย ปุยเป็นเมฆน้อยสีขาวสะอาดที่นุ่มนิ่มที่สุดในหมู่บ้าน ปุยนั้นมีหน้าที่สำคัญมาก นั่นก็คือการเก็บสะสมหยดน้ำ เพื่อไปรดน้ำให้ป่าไม้ด้านล่าง แต่ปัญหาก็คือ ปุยนั้นเป็นเมฆที่ขี้เล่นเกินไปหน่อย เขาชอบมัวแต่แปลงร่างเป็นรูปกระต่ายบ้าง รูปไอศกรีมบ้าง จนลืมเก็บหยดน้ำ วันหนึ่ง ปุยมองลงไปบนพื้นโลก เขาเห็นต้นไม้ใหญ่ที่เขาเคยไปรดน้ำเป็นประจำ ตอนนี้ต้นไม้นั้นใบเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลและเริ่มเหี่ยวเฉา ดอกไม้ที่เคยชูคอก็พากันก้มหน้าลงดิน ปุยนั้นตกใจมาก เขาพยายามจะทำฝน แต่ก็กลับพบว่าตัวของเขานั้นเบาหวิวเกินไป ไม่มีหยดน้ำฝนเหลืออยู่เลย แม้แต่หยดเดียว ปุยนั้นเริ่มร้องไห้ แม้แต่เมฆอย่างปุยก็ร้องไห้ไม่มีน้ำตาออกมาเป็นหยดฝน เขาก็ยิ่งตัวเล็กลงเรื่อยๆ เพราะความเศร้า ปุยนั้นก็ตัดสินใจเดินทางไปหาคุณปู่ภูเขาหิมะที่อยู่สูงที่สุด เพื่อขอแบ่งปันหยดน้ำ ระหว่างทางเขาต้องผ่านนกอินทรีพายุ ที่คอยจะพัดให้ก้อนเมฆนั้นแตกสลายไป แต่ปุยก็ใช้ความนุ่มนิ่มของเขาหลบหลีกมาได้ เมื่อเจอคุณปู่ภูเขา คุณปู่ก็บอกว่า ปุยเอ้ย น้ำน่ะไม่ได้มาจากท้องฟ้าอย่างเดียวหรอก แต่มันมาจากความกตัญญูของเจ้าที่มีต่อต้นไม้ด้านล่างด้วย จงรวบรวมไอระเหยจากความรักที่เจ้ามี และตัวเจ้าจะหนักขึ้นเอง ปุยนั้นหลับตาลง เขาคิดถึงมิตรภาพระหว่างเขากับต้นไม้ คิดถึงกลิ่นดินกลิ่นฝน ทันใดนั้น ตัวของปุยก็เริ่มเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีเทาเข้ม เขาเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเขาก็ลอยไปอยู่เหนือป่าใบไม้แห้งแล้ง เสียงฝนซาซาลงมา ปุยปล่อยหยดน้ำฝนลงฉ่ำไปหาเพื่อนๆ ต้นไม้ของเขามีความสุข ต้นไม้ก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดอกไม้บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมคละคลุ้งไปทั่ว ตั้งแต่นั้นมา ปุยก็ไม่เคยลืมหน้าที่ของตนเองอีกเลย เขาได้เรียนรู้ว่า การเล่นสนุกเป็นเรื่องที่ดี แต่การดูแลผู้อื่นคือสิ่งที่ทำให้ก้อนเมฆอย่างเขานั้นมีค่าที่สุด